สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมจะมาร้องเพลงให้กับคนที่จากบ้านไกลนะครับ มาทำงานที่เมืองกรุงนะฮะกับผลงานเพลง คิดถึงบ้าน ไม่ใช่สิ <laughs> คิดถึงพ่อ คิดถึงแม่ คิดถึงบ้านของพี่ต่ายอรทัยนะครับ แบบร้องสดๆ โดยไม่มีดนตรีนะครับ ไปรับฟังกันเลยดีกว่าเนาะ พร้อมเลยครับ <coughs> ได้ยินหมอลำครวญคำตามสายลมมา สุดแสนเววา เมื่อมาพัดอยู่เมืองไกล มองสองข้างทาง ตึกสูงบังฟ้าบังใจ อกเอ๋ยอกคนบ้านไพร น้ำตาหลั่งไหลไกลบ้าน เพราะความจน จึงทำให้คนไกลถิ่น นกน้อยโบยบิน หากินไกลถิ่นเรือนชาน แววยินเสียงพิณ เสียงแคนแลนลำขับขาน ทำนองของเพลงพื้นบ้าน แววหวานสถานฤดี ภาพพ่อแก่ๆ ภาพแม่ชราตามวัย ผุดขึ้นมายามใด น้ำตาร่วงไหลทุกที ลมเอ๋ยลม พัดห่มความรักความดี กลับบ้านไปบอกท่านที ลูกนี้สุดแสนห่วงใย ลูกอยู่เมืองกรุง จะมุ่งทำงานให้หนัก พ่อแม่เป็นหลัก ความรักเป็นกำลังใจ สังคมวัตถุ รุกรานโลกนั้นหวั่นไหว ถึงจะอย่างไร หัวใจยังรักบ้านเรา ลูกอยู่เมืองกรุง จะมุ่งทำงานให้หนัก พ่อแม่เป็นหลัก ความรักเป็นกำลังใจ สังคมวัตถุ รุกรานโลกนั้นหวั่นไหว ถึงจะอย่างไร หัวใจยังรักบ้านเรา สิเป็นจั่งใด หัวใจยังรักบ้านเรา